อีก
intro ประมาณครึ่งเพลง
พอ
เก่าอะ
เออตรงนี้แหละ
ให้เปิดตอนไหนจ๊ะ
ตอนที่แต่แอปกลับมา ประมาณอันนี้พอดีแอปกลับมาดูอันนี้พอดี สักครู่
เอาไปทำได้ใส่ดีกว่า
นี่แท็บวันนี้จะกินอะไรดีอะ
กินเหมือนเดิมมาแหละ กินมาตั้ง3 ปีแล้วยังไม่รู้อีก ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สั่งให้หน่อย สั่งให้หน่อย สั่งให้หน่อย
พี่คะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
เหมือนเดิมบอกเหมือนเดิม
เอา เหมือนเดิมค่ะ
เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวคั่วแล้วสั่งเหมือนเดิมมันจะรู้ไหมบอกก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เอาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เหมือนเดิมค่ะสองที่ค่ะ
เออ ดีมาก เร็วๆแล้วเนาะ เฮ้ย ปวดฉี่ ฉี่ก่อนเดี๋ยวมา ห้องน้ำ เดี๋ยวมา ฉี่ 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 เฮ้ยกู
เฮ้ย
เขียนอะไรเนี่ยเห็นเขียนมัน ตั้งหลาย
ไม่มีอะไร
เห็นเล่มนี้บ่อยแล้วเนี่ยเขียนอะไรเนี่ยขอดูบ้างเด้
ไม่ได้
ดูบ้าง
ไม่เอาอย่าดูเลย
แค่นี้ไม่ให้ดูไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้อย่าดูเลยเรา
เอาไม่ไว้ใจเหรอ
โอ้ยอย่าเลย
ดูหน่อยดูหน่อย อาหารไม่มาดูหน่อย
อย่าเลยอ่ะ
เร็วๆ
เราไม่อยากให้ดูอ่ะ
เฮ้ยจะมาเขินอะไรเนี่ย ไปฉี่มาไม่ล้างมือเนี่ยมา ดูหน่อย ใช่เปล่ากู๊ดใช่เปล่า ใช่เหรอ จริงเหรอ ไม่ดีมั้ง เอาคืนไป แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน กินข้าวก่อน จบครับ
ประมาณไม่ประมาณว่าแบบชอบแต่ไม่กล้าบอกไง
แล้วเขียนว่า
ถ้าฉันชอบ
อ๋อ
แดรี่แดรี่
ก็ชอบเพื่อนคนนี้ใช่ไหมชอบเพื่อนคนนี้มานานละ
อ๋อไดอารี่
ฉี่ไปฉี่
มีแสดงการฉี่ให้เห็นด้วย ฉี่
ฉี่ใส่เลย
ผมไม่รู้ หนิม
เฮ้ยอันนี้เด็ดนะอยากดู พี่หนิม
เอาดีได้
สาว
แล้วพี่หนิมนอนใครทำอะไรมา
ท้องไง
ไม่เหมือนว่ะ
โอ้ยโถเอ้ย
อันนี้เอาตอนนี้เลยบ้างหรือจะเอา
ยัง
เนมเอาตอนนี้หรือ
ปวดหลังหน่อยปวดหลังหน่อยปวดหลังด้วย
ปวดหลัง
เฮ้ยเหมือนว่ะ
เฮ้ยพี่กี่ก็ท้องนี่ยืนไหนยืน
ไป
ทำไมท้อง
ท้องอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวดูดิท้องธรรมชาติด้วย
บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ
เอามิกกี้เล่นด้วยเหรอ
กินเยอะท้องอย่างนี้
เป็นเกส
มา featuring เลยครับ
ท้อง
ทำที่หนึ่ง
อืม มาไหนดู
เราตั้งเพลงก่อน
เหมือนปลาไข่ หกค่ะ อีกนิดนึงพี่ อีกนิดนึง แค่นี้ ใกล้ๆนี่แหละแค่นี้ตรงนี้แหละ หยุดเลย
อ่ะคนต่อไป เข้ามาสิ
พี่กี่ได้เมื่อไหร่ก็เปิดมา
อืม
สวัสดีค่ะมิกกี้ตรีทองธรรมโรจน์
เหรอคะ ผิวก็ดีนะ ขาใหญ่ไปหน่อยนะ ก็ทำสนใจอยากทำอะไรคะอยากถ่ายโฆษณาเล่นหนังหรืออะไรคะ
ก็อยาก เล่นละครค่ะ
เล่นละครเหรอไหนมาดูใกล้ๆสิ ก็พอได้อยู่นะเนี่ย ถ้าลดแขนลดขาซะหน่อย ก็พอได้นะ อยากทำเหรอ เข้าวงการนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันบ้าง
ก็ ยังไงเหรอคะ
มันก็มีหลายอย่างให้เลือกอะนะ อย่างเรานี่ก็ผิวดี หุ่นก็พอไปได้นะ หน้าตาก็จิ้มลิ้ม อายุเท่าไหร่เนี่ย
กี่
มาทำไมอ่ะ
ใคร
ก็น้องเขามาแคสโฆษณา
แล้วหนูล่ะ พี่จะให้หนูเป็นพรีเซนเตอร์โอเลไง พี่ หนูรอมา3 เดือนแล้วนะ
ก็ มันตอนนั้นมัน ได้ไปแล้วไงคนที่เล่นไง ก็ คือมันถ่ายไปแล้วอ่ะโอเลเนี่ย มันถ่ายไปแล้วอ่ะ ก็พี่บอกให้หนูไปลองใช้ก่อน
นี่มันรอมาตั้ง3 เดือนแล้วนะ พี่ดูหน้าหนูดิ ลองจนท้องได้แล้วเนี่ย ใครทำ
แล้วไปท้องกับใครมา ไปท้องกับใครมา ก็ตอนนั้นหนูเดินเข้ามาหนูบอกว่าหนูอยากถ่ายโฆษณาอยากเป็นดารามาจากดอย พี่ก็เปิดโอกาสให้หนู ก็บอกให้หนูไปลองใช้ผลิตภัณฑ์ก่อน ก็แต่ว่ามันคืองี้งานมันแบบ มันถ่ายไปแล้วอ่ะ มันก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ได้
ทำไมพี่พูดอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่พี่ทำเนี่ย เห็นไหม
ใช่พี่เหรอ หนูพูดอะไรอ่ะคือ อยากเป็นดาราอยากเด่นอยากดัง หนูเดินเข้ามาเองนะ คือตอนนี้มันเป็นไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้ท้องใครเขาจะอยากให้เป็น ดาราล่ะ
พี่ก็รับผิดชอบเลยสิสิ่งที่พี่ทำอ่ะ
ต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจนะ
พี่กี
ไม่หนิมมัน พี่ต้องมาทำงานต่อแบบ เนี่ยน้องคนเมื่อกี้ พี่ทำงานอยู่นะเข้าใจนะ เอง
เร็วอ่ะ
เร็ว
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
โอ้โหเฮ้ยตอนหลังว่าใช่พี่เหรอ
คนดูอิน คนดูอิน
เกลียดเลยลุงเลย